สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ KG Review ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มีเก้าอี้จากค่าย Thunder X สาม นะคะ ชื่อรุ่นว่า DC สาม นะคะ รุ่นนี้จะมีด้วยกัน สาม สีเนาะ สีแดง สีฟ้า แล้วก็เข้มๆเลยสีดำนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวประกอบให้ดูกันสดๆเลยกับ DC สาม Thunder X สาม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก็ได้รับเกียรติมาจากน้องปังปอนนะคะ ปังปอน on the rock ของเรานั่นเองนะคะ ผู้ชำนาญในการประกอบเก้าอี้มากกว่า สิบ ปีนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เปิดลังออกมาแล้วค่ะ เขาก็จะมีลังนะคะ รองไว้อีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อที่เวลาที่เรากรีดลังเนี่ย ตอนเปิดเนี่ย จะได้ไม่โดนตัวของเก้าอี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นตัวรองหลังให้ด้วยนะคะ จะมีตัวรองหลังให้ นี่ก็คือตัวนี้เลย ขาเป็นขาเหล็กนะคะ สำหรับรุ่นนี้ ขาเป็นขาเหล็กอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมอนรองศีรษะนะคะ นี่เลยที่ห้อยมาตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ นั่นคือกล่องอุปกรณ์นั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีหกเหลี่ยมแล้วก็น็อตตัวสั้นตัวยาวพร้อมกับแหวนรองต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีกล่องอุปกรณ์มาให้อีกสองกล่องค่ะ กล่องแรกที่น้องปังปอนกำลังหยิบขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นกล่องล้อแล้วก็ตัวโช้คค่ะ พร้อมกับกระบอกโช้ค แล้วก็ฝาครอบนะคะ ปิดด้านข้างค่ะ นี่เลยเบาะของรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะประกอบที่วางแขนมาให้เลยนะคะ เพื่อให้เราสะดวกต่อการใช้งานนะคะ ไปถึงแล้วใส่ที่พิงหลังก็สามารถนั่งได้เลยนะคะ ไม่ต้องประกอบแขนให้ยุ่งยากนะคะ แล้วตัวต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักนะคะ แล้วก็ที่ปรับระดับขึ้นลงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวน็อตของเขานะคะ ตัวที่แอดมินถืออยู่ตัวนี้จะเป็นน็อตตัวยาวของเขานะ น็อตแต่ละตัวนะคะ ก่อนใช้งานให้เราใส่แหวนรองก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้แหวนรองมาครบกับจำนวนตัวของน็อตเลยค่ะ เทคนิคการประกอบเก้าอี้นะคะ ก็คือให้เราใส่น็อตนะคะทั้งสี่ด้านนะคะ ให้เสร็จก่อน ไม่ต้องหมุนแน่นนะคะ พอน็อตทั้งสี่ด้านเข้าตรงรูแล้วนะคะ เราก็ค่อยหมุนแน่นไปทีละด้านค่ะ เพื่อที่เก้าอี้เรานะคะจะได้ตรงนะคะ แล้วก็รูน็อตของเราก็จะได้ตรงด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เก็บงานด้านข้างด้วยฝาครอบนะคะ นี่เลยเพื่อความสวยงามนะคะ ก็ประกอบเข้าไปเลยค่ะ ฝาครอบของเขานะคะ เป็นพลาสติกค่ะ ที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ส่วนน็อตที่หมุนฝาครอบเก็บงานนั้นนะคะ เป็นน็อตสั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการใส่ตัวถ่วงน้ำหนักนะคะ วัดให้ตรงแล้วก็ประกอบตัวถ่วงน้ำหนักลงไปเลยค่ะ ตัวถ่วงน้ำหนักนะคะ ให้นำตัวถ่วงนะคะ ประกอบมาทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ใส่น็อตทั้งสี่ตัวเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะก็คือ ให้หมุนแน่นทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นวิธีการใส่หมอนรองหลังนะคะ ซึ่งหมอนรองหลังเนี่ยใครจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่เลย เราก็ สอดผ่านช่องไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมอนรองศีรษะนะคะ จับทั้งสองด้านไขว้กันแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วเราก็นำมา ลอดช่อง แล้วก็มา เสียบด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่เลย จัดทรงให้สวยงามค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับส่วนด้านบนนะคะ ต่อไปเราไปประกอบช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างนะคะก็ประกอบไปด้วยล้อนะคะ ล้อของเขาเป็นไนลอนค่ะ ไนลอนดียังไงนะคะ ไนลอนก็คือจะทำให้พื้นบ้านของเราเนี่ยไม่เป็นรอยนะคะ นี่เลยก็มีมาให้ด้วยกันถึงห้าล้อนะคะ ถ้าไม่ถึงห้าล้อนี่แสดงว่าอุปกรณ์ไม่ครบแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมๆกันเลยค่ะ วิธีการใส่ก็ง่ายเลยค่ะ นี่มือนึงจับก้านขาให้แน่นค่ะ อีกมือนึงข้อมือแข็งๆแล้วเราก็ กดลงไปเลยค่ะ นี่จับแน่นๆแบบนี้แล้วกดลงเลยนะคะ นี่ใส่ให้ครบทุกล้อเลยนะคะ กดลงไปเลย เมื่อใส่ครบทุกล้อแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการใส่โช้คค่ะ ที่ถืออยู่ไม่ใช่กระบอกน้ำนะคะ นั่นคือกระบอกโช้คค่ะ วิธีการใส่นะคะ ให้นำตัวกระบอกใหญ่นะคะ ลงด้านล่างและเอากระบอกเล็กนะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ คว่ำแบบนี้เลย ให้สีน้ำเงินนะคะ อยู่ด้านบนนะคะสำหรับตัวโช้คนะ โช้ครุ่นนี้เป็นโช้คไฮดรอลิกค่ะ แล้วเราก็วางตั้งแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะนำทั้งสองส่วนมาประกบกันค่ะ นี่ขยับให้เข้าที่นะคะ เขย่านิดนึง <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็นั่งนะคะ นี่เลย เพื่อเป็นการล็อกของโช้คนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมื่อประกอบออกมาแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางด้านหลังของเขานะคะ นี่เลย เรียบๆแบบนี้เลย แล้วก็ขาเป็นขาเหล็กค่ะ หนังของรุ่นนี้นะคะ เป็นหนัง พี ยู ค่ะ ผสมผสานกับผ้าไนลอน แล้วก็เคปล่านะคะ สามารถระบายอากาศได้ค่ะ โลโก้แล้วก็ตัวหนังสือ Thunder เอ็กซ์ สาม นะคะ เป็นงานปักค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านหน้านะคะ แขนสามารถปรับได้ค่ะ ขึ้นลงซ้ายขวาได้ตามอิสระเลยนะคะ ตัวโช้คนะคะ ปรับขึ้นปรับลงได้ เวลาขึ้นนะคะ ให้ยกตูดขึ้นนิดนึงแล้วปรับขึ้นค่ะ นี่ เอนนอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สำหรับรุ่นนี้ และสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ
จบลงไปแล้วค่ะกับการรีวิวการประกอบเก้าอี้รุ่น ดี ซี สาม จากค่าย ThunderX นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้แล้วนะคะ ที่หน้าเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เค จี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าทักมาได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเราค่ะ เพจ KGG ไอ ที Gaming Gear ค่ะ หากต้องการชมสินค้าตัวจริงนะคะ มาลองนั่งมาเลือกสีดูให้เห็นกันสดๆไปเลยนะคะ สามารถมาได้ค่ะ ที่หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ชั้น สาม โซนกลางห้างเซียร์รังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินและทีมงาน KGG Review ก็ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย